ตำนานการถือกำเนิดของมักกะนารีผล หรือต้นนารีผลที่เรารู้จักกันนั้น ตามตำนานมีอยู่ว่า เมื่อครั้งพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีพร้อมด้วยกัณหาและชาลีได้ถูกเนรเทศออกจากนคร จึงเดินทางเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์เพื่อบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรม ที่ป่าหิมพานต์แห่งนั้น มีสัตว์ป่ามากมาย มีอันตรายรอบด้านอาศัยอยู่ ทว่าสัตว์ป่าทั้งหลาย เมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดร ก็คลายความดุร้ายลง และกลายเป็นมิตร นอกจากสัตว์ป่าทั้งหลายแล้ว ก็ยังมีดาบส ฤาษี คนธรรพ์ อาศัยอยู่ในป่านั้นด้วย พระนางมัทรีผู้มีรูปร่างโสภา บางครั้งออกหาอาหาร หาผลไม้ตามลำพังเพียงคนเดียว หากวิทยาธร หรือฤาษีมาพบเข้า อาจตบะแตก แล้วล่วงเกินศีลเอาได้ ท้าวสักกะเทวราช ได้เล็งเห็นเหตุร้ายนี้แล้ว พระองค์จึงได้เนรมิตต้นไม้วิเศษไว้รอบทิศ ณ ที่ไกล ก่อนถึงดินแดน ถิ่นพำนักของพระเวสสันดรและนางมัทรี รวม สิบหก ต้น ต้นไม้วิเศษนี้ ออกผล ซึ่งมีรูปร่างเหมือนสตรี ผลโตเต็มที่ จะมีทรวดทรงองค์เอว สวยปานสาวงามแรกรุ่น รูปร่างหน้าตา งดงามประดุจเทพธิดาลงมาจุติ เมื่อเหล่าบรรดาดาบสฤาษี วิทยาธรคนธรรพ์ทั้งหลาย เดินทางมาพบเข้า จึงพากันเข้าไปเด็ดมา เพื่อเสพสังวาส ทำให้เหล่าบรรดาดาบสฤาษีเหล่านั้น ต่างหมดอิทธิฤทธิ์ลง เนื่องจากเสพผลของนารีผล ทำให้ไม่สามารถเหาะไปต่อ หรือออกมาได้ ทางเดียวที่จะออกมาได้ ก็ต้องบำเพ็ญเพียรใหม่ จนแก่กล้า จึงสามารถจะเหาะเหินเดินอากาศได้ดังเดิม การที่ท้าวสักกะเทวราช เนรมิตต้นไม้ทั้งสิบหกต้นนี้ ก็เพื่อเป็นด่านป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุร้ายแก่นางมัทรี ให้เสื่อมเสียได้ แม้พระเวสสันดร และพระนางมัทรี จะเสด็จออกป่า แล้วกลับเข้าไปเมืองก็ตาม ต้นนารีผล ก็ยังคงอยู่ในนั้น ตราบเท่าทุกวันนี้ ในวรรณคดียังระบุอีกว่า มักกะลีผล เมื่อสุกแล้วจะกลายเป็นหญิงสาวงาม อายุราวสิบหก แต่ที่ศีรษะยังจะมีขั้วติดอยู่ นิ้วมือทั้งห้ายาวเท่ากัน ผมยาวสีทอง ตากลมโต คอเป็นป้อง ไม่มีโครงกระดูก แต่ส่งเสียงได้ เหมือนมนุษย์จริงๆ มักกะลีผลที่ยังอ่อน มีลักษณะเหมือนคนที่นั่งคู่เข่าอยู่ เมื่อโตขึ้น ขาจะเหยียดออกก่อน เมื่อโตเต็มที่จึงเหยียดตัวเหมือนคน ยืนตัวตรง บรรดาฤาษี กินนร วิทยากรคนธรรพ์ ที่ยังมีตัณหาอยู่ จะมาออที่โคนต้น เพื่อรอสุก ก็จะแย่งชิงกันเด็ดไปเป็นภรรยา ต้องยื้อแย่งกันทำร้ายกันจนถึงตาย เมื่อได้มาแล้ว ก็จะนำไปยังที่อยู่ของตน ทนุถนอมและแวดระวังอย่างดี มิให้ใครแย่งเอาไปได้ แต่มักกะลีผล จะมีชีวิตอยู่ได้เพียงเจ็ดวัน ก็จะเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ รบกวนทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากใครมีข้อทักท้วงอะไร หรือต้องการติชมผม ผมยินดีรับฟังทุกคำติชม เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข ให้คลิปต่อๆไปของผมดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ